นี่พอหน่วยร่างเขียวใช่บอกแล้วมันลด ATK ลงไงมันลด damage โจมตีลงไงมันก็ต้องลดอยู่แล้ว
戦場へ向かいましょう。総員戦闘配置へ。モビルスーツ隊は順次発進お願いします。
<laughs> อย่าทำอะไรเลย ไอตัวอะไรนะ LRX 77จะเข้าเกมไหมไม่รู้ครับ <laughs> ไม่รู้ครับ
作戦開始。中継地点の制圧を確認。中継地点を敵に制圧されました。
ไปอยู่ฝั่งนึงแล้วไล่ตบมันเลย ยากเหมือนกันนะ <laughs> เห็นแม่งห้าวแล้วแบบโอ้ย กูละจะปวดหัวกับมึง บึ้ม บึ้ม โอ้โหหลังเยอะหลังเยอะมากหลังเยอะ นี่ถอยมาก่อน ยิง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 ขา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  สุดเรามันต้องเน้นกรอกที่ขาเป็นหลัก บึ้มขาบึ้มขาอีกที
敵の撃破を確認。
มี booster ยิงขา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  ขาอีกทีเอ้ย
機体の損傷は
ข้างบน
機体の損傷が増加。
ไอ้ข้างๆอีก
まだやれますか。
อ้าว เป็นไรไม่นายอ่ะ
味方が敵モビルスーツを撃破。
ฟันเนล <laughs> โดนด้วย missile ติดเชือกนี่มันฟันเนลดีนี่เอง ปิ้วขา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  ปึ๊บ
中継地点の
ขาขา booster ยิงขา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  ขาอีกที ขาอีกที missile ก็เกาะขาดาบก็ฟาดขา เราคือผู้ถามหาขาอ่อน
味方が敵モビルスーツを撃破。
เนี่ยทีมไม่มีแดงเลยยังไม่เห็นมีใครเกี่ยงเรื่องเข้าเหลืองเลย <laughs> อยู่อีกฝั่งไล่ตบมันเลย <laughs> ไม่หรอกไล่ตบมันไปก็ไม่ช่วยอะไรให้มันดีขึ้นมา <laughs> คนมันจะห้าวมันก็ห้าว ถึงคนมันจะบ้าแค่ไหนเราก็ต้องช่วยมันเว้ย <laughs> เพราะมันเป็นสมาชิกของทีม อ๋อ นี่หุ่นแดงนี่เอง เจอขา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  ขาอีกทีหุ่นแดงเหรอ ขาไปเรารู้ว่านายขาแตกง่ายมึงโดนแน่ เอาเฮ้ย ไอเจท่าแม่งบัง ขามึงแตกแล้วดีแดงไม่เป็นไร กูไม่สนใจมึงก็ได้ ตายอยู่ไหน มาทำไมวะแดง ไอ้นี่เหลืองเลงกูเลยนะมึง ยิงไปแล้วครูดาวมึงผัดกระสุนทันเฉยเลยเว้ย คุณตอนนี้มันเจาะเกาะขาเยอะไหม แค่ปืนพกครับแค่ตัวที่เป็นปืนพกจะเจาะแรง
場所と方法を
หลักๆดาบมันแรงตัวนี้จะเป็นตัวเน้นดาบไม่ใช่เน้นปืนแต่ว่าของพี่เอาเล่นปืนไง <laughs> อัตราปืนพกแม่งเจาะขาดีชิบหายไปวอดเลย
出撃お願いします。長距離通信の準備完了。味方が撃破されました。
เนี่ยยังไงมันก็เป็นหุ่นหน่วยพิเศษนะเว้ย มันต้องดูแบบว่ามีของบ้าง
攻撃終了です。支援砲撃は失敗に終わりました。
เบอร์หนึ่งสู้กับศัตรูอยู่ เบอร์ห้าก็อยู่คนเดียวไปหาเบอร์หนึ่งดีกว่า Thunder Missile บึ้มขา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 ตบแม่ง ตบแม่งอีกที เอ้ยหลัง <laughs> ลุงนี้ไม่ลำดีกว่า ขาโว้ยตบแม่งโดนลุมซะละ นักล่าขาอ่อนโดนแล้ว อะไรเอามาตายอยู่ มันไม่ใช่บึ้ม บึ้ม เสียบไม่โดนพื้นต่างระดับ
撃破されました。
เล็งเพื่อนมึงก็ได้ ถอยเลยนะมึง <laughs> และไอ้นั่นบูเตอร์ชาร์จปืน
戦況は不利ですが、まだ
ไปดิ ไม่สู้หรอกทีมกูตายเหลือแค่2คนมึงจะบุกทำไม
からの退避を。中継地点敵に制圧されました。
แหละอยู่ตรงนั้นต่อไปครับอยู่ตรงนั้นต่อไป ระเบิดลงหลังมึงอะมึงไม่รู้ตัว <laughs> เออไม่รู้ตัวระเบิดลงหลังมึงเนี่ย ถอยเลยพะยาค่ะโดนระเบิดลงหลังทีหนึ่ง เออ
味方が敵モビルスーツを撃破。
มันขึ้นบนเราลงล่างโว้ยเอาเฮ้ยบูสเตอร์ <laughs> jump scare โดดลงมาแล้วเต็มเต็ม
味方が敵モビルスーツを撃破。
โอ้โหแม่งหนีเหลืองมาเจอบูสเตอร์ <laughs> วูบเลย หาจังหวะซิทคอมชิบหาย
作戦時間残り2分。味方本作戦に再出撃お願いします。
เฮล มันจะไม่ซอยบึ้มขาไอ้ขาอีกทีขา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  <laughs> ดิ้นหลบมาเอาไม่ดิ้นวะ เออไม่ดิ้นเสียบก็ได้ <laughs> บอกกูดิ้นไม่ได้ละขากูกลับบ้านเก่าละ เอาหุ่นแดง เอาหุ่นเหลือง ยิงฉันสิเคาน์เตอร์ฉันสิไม่เคาน์เตอร์เอาเฮ้ยเดี๋ยวทีมเดียวกันไอ้มาร์คทูเลย ตบกูเฉยเลย ยิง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 
敵モビルスーツを撃破。攻撃が来ます。作戦時間残り1分。
ถอยไปซะละ แง่ระเบิดลงไม่ถอยก็บ้าละเออรอยมีคนไปโดนระเบิดคนหนึ่ง
味方が敵モビルスーツを撃破。
เอวหันไหนหันไหนหันไหน
攻撃が来ます。
ยิงขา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 เอ้ยคือหลังแม่งใครยิงมา <laughs> ศัตรูแหละไม่ใช่ทีมเดียวกันตำแหน่งมันบอก <laughs> ปืนเต็มหน้าเลย ว่าทำเมื่อกี้ลง <laughs> ทำอยู่แล้วเราไม่อัดไฮไลท์ลงเลย ไอ้ห่าหนีมาตั้งนาน
されました。
แต้มห่างกัน100 แต้มโอ้ยแค่นี้ก็มันละ
味方が撃破。
โอเคฝั่งนั้นชนะ
終了です。
เราไปที่ยิงขาอย่างเดียว ไม่ทำอะไรทั้งสิ้น
残念です。
เนี่ยไม่มีเหลืองเอ้ยไม่มีแดงอะไรมันยังได้ขนาดนี้ วิ่งติดท่าตรงมาร์คทูมาฟันหลังเนี่ย <laughs> ทีมตัวเองเลย ไม่เป็นไรไม่ว่ากันถือว่าพวกแกทำดีแล้ว <laughs> ยิงขามันดี แต่แดงได้แต้มอย่างเยอะอ่ะแดงเมื่อกี้ติด top ทุกอันเลยน่าจะตบเหลืองไปเยอะเลยมั้งเนี่ยกระสุนซับจากเหลืองไม่ค่อยมีเลยนะเมื่อกี้ไม่คงตบไปเยอะเหลืองกับไอคนที่เล่นเกียวกุ๊กไฮบริตี้นะแทบไม่เห็นเลย
いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。